แนวทางการสอนแบบ facilitator เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกัน ยอมรับในความแตกต่างของนักศึกษาแต่ละคน แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะต้องส่งเสริมเขาเนี่ยค่ะตามที่เขาเป็น แล้วเราพยายาม facilitate เขาเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพของเขาที่มีอยู่อะค่ะให้มากขึ้น ไม่วางกรอบให้เขานะคะ ให้เขามีความอิสระที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ตามแนวคิดของเขานะคะ แล้วเราเป็นคนที่ช่วยดูช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็ช่วยปรับ เพราะว่าอันเนี้ยบอกเสมอบอกนักศึกษาเสมอค่ะว่าเวลาเรามาเรียนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราสามารถทำผิดได้ โดยที่ยังมีอาจารย์เนี่ยคอยช่วยดูอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันจะดีกว่าการที่เราสอนโดยที่เขาไม่ได้ลองทำด้วยตัวเองนะคะ เราตั้งเป้าหมายก็คือนักศึกษาเนี่ยควรที่จะต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกได้หลังจากที่จบการศึกษาของเราแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างอิสระนะคะ โดยที่ผ่านการ facilitate จากเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์ชีวเวชและสุขภาพนะคะ จริงๆ เริ่มต้นจากที่คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนเนี่ยค่ะ เรามี ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านสารสนเทศศาสตร์ ชีวเวชและสาธารณสุขนะคะ ร่วมกับทางภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อนเนี่ยค่ะ เราก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้ข้อมูล การใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานวิจัย การใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนางานทางด้านสาธารณสุขค่ะ เรามี resource ที่พร้อมนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดแคลนเนี่ยจริงๆ เราไม่ได้ขาดแคลนเทคโนโลยี แต่เราขาดแคลนคนที่จะมาใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม เราก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะของ human resource นะคะว่าเราทำงานกันแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้แล้วล่ะ เราจะต้องผลิตบุคลากรที่เข้ามาช่วยกันร่วมมือกันทำในสาขานี้นะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้จริงๆยังเป็นหลักสูตรที่ใหม่ แต่ว่าเป็นหลักสูตรที่เป็นแบบพหุสาขานะคะ ก็จะใช้มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลาย ๆ สาขาเนี่ยค่ะที่มาร่วมกันพัฒนาหลักสูตรนะคะ แล้วก็ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราได้รับทุนสนับสนุนจาก Rockefeller Foundation นะคะในการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็ให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาในรุ่นแรก ๆนะคะ เราก็ให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาจากหลาย ๆ ประเทศในเพื่อนบ้านของเรานะคะ รวมทั้งนักศึกษาประเทศไทยด้วยค่ะ จริงๆโควิด -19 เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราบีบบังคับเราให้ทำการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ มันเป็นแค่เครื่องมือที่มากระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องการเรียนออนไลน์มากขึ้นนะคะ แต่ว่าการที่จะสร้างหลักสูตรออนไลน์เนี่ยอยากให้มองถึง learning outcome เป็นหลัก เราอย่าเอาเหตุการณ์ หรือว่าโควิด -19 ทำให้ล็อกดาวน์แล้วมาบังคับเราให้เราทำออนไลน์ จริงๆ อยากให้มองว่าเราทำออนไลน์ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยไปถึง learning outcome ได้นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยการสอนออนไลน์เนี่ยไม่ใช่การเอา material ที่เราเคยสอนในห้องเนี่ยมาพูดผ่านวิดีโอ จริงๆ แล้วเนี่ยมันต้องปรับการจัดการเรียนการสอนเกือบทั้งหมด เนื่องจากว่าเวลาเราสอนออนไลน์เนี่ยนักศึกษาอาจจะไม่โฟกัสกับเราเหมือนกับนั่งอยู่ในห้องนะคะ เพราะฉะนั้น material ต่างๆ หรือว่าวิธีการสอนเนี่ยจริงๆ มันต้องปรับไปทั้งหมดนะคะ โดยเอาวิธีการออนไลน์หรือว่า จะ onsite มาร่วมด้วยนะคะ มี blended flip classroom ต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามาเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ learning outcome ที่เราต้องการมากที่สุดค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติให้รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาความเป็นครู นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดในวิชาชีพค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนกำลังใจนะคะที่จะให้ทำงานในสาขานี้ตลอดไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ